สวัสดีครับผม พบบ่าวญ้อแล้วพี่น้อง โอ้ย ไปไล่หมอเมืองหน่อยนึง ลมครับ ฝนเมิดคืนพี่น้องเอ้ย แต่ 2 ทุ่มพู้นนะครับ ทุ่ม 2 ทุ่ม ฝนตกหำงานพระธาตุท่าอุเทนนะเมื่อคืนนี้ครับ ว่าน่ะไปบ่ได้ไปเนาะ ได้การอยู่พี่น้อง ได้สี่ห้าป้อมเลาะฝั่งไปครับ ย่านลมเนาะ ตอนเช้าก็ลงไปเบิ่งเรือแล้ว โอ้ ฝนตกแฮงเด้ น้ำครึ่งเรือเนาะ นี่ปลาปาก ปลาอีไถ มีฮอดปลาอีไถเนี่ยพี่น้อง นี่ปลากระจาย ปลาปากนี่นะครับ นี่นะ คั้นส้มบ่ ลองเบิ่งบ่ให้พี่น้อง จะพันเฮ็ดสิเด้เนาะ คั้นเป็นตูคือคั้นเป็นตูเนาะ ได้การเด้นี่ ตัวใหญ่ก็ไว้ทอด ไว้เตือแล้วก็แล้วเนาะ ทดลองเบิ่งก่อนนะครับ คั้นเป็นตู บ่ได้นั่นอยู่เด้นี่เนาะ มาได้การ ได้การ จักโลพอได้ คันนี้ได้เป็นโลพอดี ได้ห้าป้อมหนึ่งครับพี่น้อง เรียบฝั่งไปเนาะ มันลมเนาะ ตอนเช้าก็ยังลมๆ อยู่ ลงไปตี 5 ครึ่งแล้วลงไปครับ แม่ ได้การ ปลาน้ำโขงนี้ได้การเลยครับเด้อ คั้นส้มนี่ คั้นส้มเป็นตูนี่นะครับนี่ แหกแหกแหก เซาะเกล็ดแล้วก็ล้าง ทดลองเบิ่งก่อน เบิ่งนำยูทูบอยู่พี่น้อง คันมันบ่เป็นเฮาก็ฟาดถิ่มตั๊ว เออ ย่านคนฮู้จักเนาะ <laughs> เออ ทดลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่นี่ปิ้งทอดก็ได้พี่น้องเนาะ ทอด ฝนตกหำผักค่อยได้การ นี่ผักกาด ผักอันนี้ครับ นี่พอได้กินครับนี่ ผักสะแงง ผักอีตู่มีหมดครับอยู่ในนี่ หมากเผ็ด หมากบวบเหลี่ยมนะครับ อันมะระขี้นก โหระพาไปสั่งมีหมดแล้วครับนี่ ใบกะเพรา นะ ได้การ เฮ็ดละไงอยู่นี่ เด็ดเอานี่เลยข้างๆ บ้านเลยครับ มันขนาดบ่มีเวลาเด้นี่ เอ๊ะ มีคนเดียวเนาะ ก็ยังเฮ็ดได้เนาะ นี่ต้นมะฮุ่งกำลังออกเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ย้ายออกไปปลูก ปลูกไว้กินนะครับ เรียบๆ นั่นแหละ เรียบทางป่า เรียบทางพุ้น ไปกินจักห้าหกกอเลย โอ้ ได้การนะครับ มะฮุ่งนี่ อึดเด้อ ทางนี้บ่มีเด้อครับ เอ้า ถึงเรื่องปลานี่แหละครับ นี่ทดลอง ได้การ ได้การ ปิ้งกับส้มผักเนาะพี่น้องเนาะ ได้การเลย ปิ้งกับส้มผัก ทอดทำมาสู้ปิ้งพี่น้องเอ้ย เอาปิ้งมันจะเป็นนุ่มๆ เลย คักเด้ ปิ้ง นี่ปลาแบบนี้ปิ้ง บ่ต้องกันทอดเกล็ดเลยครับ ปิ้งมาใส่เมื่อพุงมันเลย บ่ต้องอันนั้นเลยนี่ ดังไฟขึ้นแล้วปิ้งแล้วนี่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปสั้นๆ นี่แหละครับ นี่ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่าย บ่มีแต่ถ่ายเนาะ เอา พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม